เอาก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขีสุขคน วันนี้นะครับนี่โชว์ดาบไปทีวันนี้นะครับมีน้องคนหนึ่งมาขอแก้นะครับรู้สึกว่าน้องคนนี้จะมาขอแก้รอบที่น่าจะรอบที่สามนะครับผมให้แก้ได้เห็นไหมให้โอกาสกับคนที่ไม่พร้อมเสมอนะครับอ่าวันนี้นะครับมารอดูว่าน้องเขาใช้ผลน่าจะผลสั่นนะครับไม่ได้เจอผลสั่นมานานแล้วตั้งแต่ อี พี แรกๆเลยโหยวันนี้กูจะสู้น้องมันได้ไหมก่อน <laughs> ไปครับตอนนี้อื กำลังหาที่สู้ใหม่ๆนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย มาไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวรอมาดูกันนะครับว่าจะไปเจอกันตรงไหนแต่ผมแม่ใจผมอยากสู้ที่ Dark Arena นะแต่ก็อยากเจอสถานที่ใหม่ๆเพราะสถานที่ใหม่ๆมันใส่เพลงนี้ไม่ได้ตื่นเนื้อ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 ฮิฮิฮิเฮ้ยเฮ้ยมา ไปตรงไหนดีน้ำแข็งหรือตรงไหนดีครับ อ้าว เอ้ยเกาะไคโดดีไหมเอาไงดีเอาเกาะไคโดดีไหมเอ้ยกูเปลี่ยนใจดีกว่าเอาโอเคครับทุกคนเดี๋ยวรอไปดูว่าจะไปเจอน้องมันที่ไหนนะครับ อ้าวตอนนี้อยู่เกาะน้ำแข็งนะครับทุกคนปะเราไปกันดีกว่าไม่รู้จะไปเจอน้องมันตรงไหนดีอะทุกคนนั่นแน่สถานที่นี้ สถานที่นี้พี่ขอ Dark Arena Dark Arena ดีกว่าทุกคนมันน่าจะใส่เพลงได้ง่ายนะครับแล้วก็มันไม่ค่อยมีคนยุ่งนะเว้ย Dark Arena ถ้าไปสู้ตรงอื่นนะไม่โชเชโชเชใส่กูแต่กูโมโหนะกูเข้าไปกระโดดต่อยในเกมนะเออไปถึงแล้วครับทุกคน Dark Arena พระอาทิตย์ขึ้นพอดีพระอาทิตย์เป็นใจมา in the sun มึงจะพุ่งไปพระอาทิตย์เหรอใจเย็นใจเย็นเลี้ยวก่อนนะครับเดี๋ยวเลี้ยวก่อนครับเดี๋ยวเลี้ยวก่อนครับโอ้โห เราจะไปพระอาทิตย์กันดีไหมทุกคนว่า <laughs> ดูทรงกูน่าจะไปพระอาทิตย์แล้วอ่ะ ไป arena น้อยไม่ได้นะผมว่านะ เนี่ยเห็นไหมผมกำลังลังเลอยู่ว่าเอาไงดีนี่แหละเอา Dark Arena ตรงนี้แหละทุกคนผมว่านะน่าจะเข้ากับทุกคนมากกว่านะครับน่าจะดูแบบดูเพลินๆนะไม่ต้องมีคอนเซ็ปต์อะเอาอะไรอย่างงี้ดีกว่า มอน นี่นะสไลด์หนอนนี่ผมเล่น ไอ ดี ประจำผมนะที่เคยเล่นนะครับเดี๋ยว ไอ ดี สี่พัน เดี๋ยวมาจัดให้ดูเดี๋ยวมาจัดเล่นให้ดู ไอ ดี นั้นเอาแบบเป็นของ rare ดีกว่าเป็นของ rare ถ้าใครสู้ไม่ได้นี่คือมึงเจอ ไอ ดี นั้นกูแน่เออต้องผ่าน ไอ ดี นี้ให้ได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเอออย่าลืมนะครับถ้าใครอยากเล่นนะครับชิง ไอ ดี นะครับ กดไลค์กดแชร์มาแล้วก็เม้นต์มาในช่องผมได้นะครับด้วยสองช่องทางนะครับทั้ง YouTube และก็ทาง TikTok นะครับเม้นต์มาได้เลยฝาก repost ฝากแชร์ให้ผมด้วยนะครับโอ้ยตอนนี้ก็ไม่อะไรครับเดี๋ยวรอน้องเข้ามาแป๊บหนึ่งทุกคนอ้าวมันมาแล้วครับทุกคนนี่ไง เอาเลยป้าเอาเอาเลยไหมเอาเลยไหมเอายังไงยังไงยังไงชาร์จก่อนชาร์จก่อนเอาไงเอาไงเอาไง เออเอาเลยนะครับโดนตีมาเอาละครับเออเรียบร้อยโมจิกระแทกเออเปิดมาไม่ต้องพูดพร่ำทำเป็น combo เรียบร้อยนะครับทุกคนครึ่งหลอดเต็มเต็ม โอ้ยผลหนวดขาวกันเหรอเฮ้ยเฮ้ยมันวืบอ่ะมันวืบเออโอ้โหชิบหายคลื่นยักษ์มาแล้วโอ้โหเออ โคตรแรงเย็ดแค่เกือบครึ่งหลอดบัตรซบปะโถติเททา เออโอ้โหวืดอีกชิบหายแล้วทุกคนเออเรียบร้อยสองพันหกมามายังไงไอดีโมจิมันก็ยัง combo โอ้ย ผ่านหัวแม่ตีกูไปแวบหนึ่ง เออเรียบร้อย สองพันแปดร้อย นะครับโอ้ โหแรงเหมือนกันนะครับเรียบร้อยติดกับโมจิกระแทกโอ้โห เกือบถึงตายเลยนะนะ <laughs> กูจะร้องไห้โอ้โหเรียบร้อยมันโอ้โหหนียากกว่าทุกคนจังหวะกระโดดมันยากนะครับจังหวะกระโดดเมื่อกี้ยากมากอืม มามา เฮ้ยโอ้โหหยุดทำไม มึงจะหยุดทำไมเออเรียบร้อยโอ้โห มันมันอีกแค่เสี้ยวนิดเดียวเองเออเรียบร้อยจะตายแล้วครับจะตายแล้วทุกคนจะตายแล้วมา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  ใจเย็นใจนะโหยโดดขึ้นที่สูงยี่กูจบชิบหายนี่แหละมันเรียกขึ้นมาแล้วนะครับมันเรียกขึ้น โอ้ย โอ้ย โอ้โหนี่มึงเจอกีตาร์หอนกูหน่อยไหนไหนเรียบ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนน้องคนนี้คือข้อดีของเขาคือเขาเล่นเก่งเขาเล่นผิวมากนะครับคนนี้ผมต้องจับทางให้ถูกเออสองพันเจ็ดมา บ้าวโอ้โห เอาดิเออเออมามา มึงมากูก็มีหมัดเหมือนกัน เรียบร้อยโดนครับโดนโอ้โหผมโดนคลื่นว่ะหลบไม่ได้หลบยากมากครับทุกคนคลื่นน้ำทะเลด้วยประเด็นคือเออโมจิกระแทกเออคอมโบไม้ชุดหนึ่งชุดหนึ่งชุดหนึ่งเอาเออ อีกนิดเดียวขอเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะมามา อุ้ยไม่ค่อยแรงนะครับเขาไม่ได้อัพดาบนะครับโอ้โหอันตีผมวืดหลายรอบมากเลยอ่ะ แป๊บนึงนะผมต้องใช้คอมโบครับเอ้ยไปไม่ได้อีกปฏิโท ต้องออกข้างผมว่าต้องออกข้างว่ะ ชิบหายแล้วโอ้โหไม่ทันเต็มดอกนะครับเขาน่าจะอัพน้ำทะเลเขาน่าจะอัพผลปีศาจนำนะครับคนนี้ มาดิยังไงอย่าหนีเอาแต่หนีดิโอ้เขาชาร์จว่ะเอาดิ เอ้ยหมัดกระแทกมาใจเย็นใจเย็นมามามาผมต้องคอมโบน้องเขาให้ตายในชุดเดียวนะครับถ้าไม่งั้นยากมากคนนี้ที่เล่นผมแมมมอสจำได้ไหมแม่งเอากูตายเลยอ่ะกูพูดจริงเออ เรียบร้อย เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมตายไหมตายไหมเอาเอาเออ โอ้ยแหกไปแหกคอช่วงนี้เจ็บคอด้วยครับสงสัยโวยวายเยอะเกินคลื่นยักษ์ทำให้กูแหลกด้วยมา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 ดิเออติดกับดักกูเรียบร้อยเออเฮ้ยติดกับดักบอสตัวร้ายมาเออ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 โอ้โห คอมโบไม่โดนอ่ะถ้าคอมโบโดนตายเรียบร้อยแน่เรียบร้อยเอาไหม มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิโอ้ยดูดิมันผิวมากทุกคนดูน้องเขาวิ่งโคตรเร็วเลยอ่ะไอ้นี่ต้องเจอ ไอ ดี สี่พันของผมไอ้นี่ต้องเจอต้องเจอจิ้งจอกสยองขวัญมามาดิ เออ เออเรียบร้อยแมนเรียบร้อยแมน จัดไปโมจิกระแทก โอ้โห หนึ่งศูนย์ไปแล้วพี่น้องเจน มาครับทุกคนมารีบกลับมาของกูกำลังขึ้นเลยถ้ามันเสียงดังไปเงี้ยก็บอกผมนะแต่ผมแบบไอ้ที่มันลุ้นจริงด้วยเข้าใจอารมณ์คนเล่นไหมแต่มีน้องคนหนึ่งผมจะพยายามลดเสียงให้แล้วกันนะครับเม้นมาขอบคุณมากนะครับอาจะได้ติชมกันมาได้นะครับแต่ติชมกันได้แค่นั้นแหละต้องกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะ มาครับมา น้องมันมาแล้วทุกคนเอายังครับอุ้ยมันเอาต่อเลยว่ะเฮ้ย
ว้าว
เออ มาดิไม่ได้ทีเผลอนะครับอันนี้ไม่ได้ทีเผลอนะครับไม่ได้ทีเผลอนะครับโดนไปดิครับเกือบหมดหลอด โอ้โห เอา ไปไหนอะครับ ไปไหนน้องชายโอ้พี่เล่นทีเผลอไปละโอ้สงสัยผมจะเล่นทีเผลอไปนะครับขอโทษขอโทษไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับไม่นับไม่นับนี่น้ำใจนักกีฬาถ้าเป็นคนอื่นจะให้กูไหม <laughs> เอาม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 า อ่ะเดี๋ยวรอน้องเลือดเขาเลือดรีแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนโอเคมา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  รอรอก่อนโอเคอ้าโอเคโอเคเมื่อกี้อาจจะแบบอาจจะจิตสังหารแรงไปหน่อยขอโทษละกัน มามาดิ โอ้ยตอนนี้เป็นเวลาเกือบตีสี่นะครับทุกคนผมพูดเลยเอ้ยเกือบเที่ยงคืนนะครับโอ้โหกูก็บวกเซเวอร์เลย <laughs> มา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 เดี๋ยวรอน้องมันมาครับแป๊บหนึ่ง มา เอายังครับเอายัง เอาเลยมาโดนตีมาเรียบร้อยเป๊ะเลยฮึบปึ๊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 บ เอ้ยถ้าสามคอมโบนี่ผมบอกเลยว่าเกือบหมดหลอดแน่นอนอุ้ยเขาโดนแล้วไม่น่าหลุดเลย มา โอ้โหมันพิ้วซะเหลือเกินมันเอาสามดาบโซโรมาว่ะทุกคนอุ้ยโอ้โหเนี่ยเห็นไหมท่าเนี่ยดูดิดูดิยัดแค่เกือบหมดหลอดครึ่งหลอดเลยบ้านะโอ้โหมันใช้วิชามังกรสลาตันใส่ผมอีกได้ไอ้นี่ได้มึงท้าทายรถริวจิเหรอเดี๋ยวกูจัดให้มา โอ้โหไม่โดนไว้น้องแปะเรียบนี่แหละผมชอบท่านี้สัดสัดเลยนะโอ้คอมโบไม่ติดชิปหายแล้ว ใจเย็นใจเย็นเรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยยังไงเรียบร้อยเดี๋ยวรอรอรอท่าสองต่อเรียบร้อยแมน ฆ่าโอ้โหโดนเหมือนกันว่ะไอเราก็โดนหนักเหมือนกันนั่นเนี่ยนี่หลอสองพันหกมาดิ โอ้โหมันจะหนีไปไหนนักหนาวะผมอยากรู้อ่ะเออ โอ้โหเอ้ยหลบได้เว้ยหลบได้เว้ย มามา โอ้โห เอาดิเออเอาดิ <coughs> ผมอัพโจมตีนะครับผมอัพหมัดนะครับแต่ไม่ได้อัพดาบนะครับไอดีนี้มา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 โอ้โห เนี่ยถ้าเนี่ยมันข้อเสียมันคือแค่โดดหลบปุ๊บมันหลบได้เลยนะเอาจริงอะ เอาดิ เออโอ้โห เมื่อกี้คิดว่ามันติดกับกูเซเลียวนี่ซีเลียวอ่ะโอ้โห ต่อยอือมาเดี๋ยวอ่านชื่อ เดี๋ยวโอ้ยเจ็บคอเดี๋ยวอ่านชื่อท่าดีกว่านี่ Pressing Coast Line มา Pressing Coast Line เหมือนในลูฟี่เวลาพูดไง มาดิครับเออ Impact Arena เมืองทองธานีทุยไม่ใช่เออ โอ้โห กูไม่ใช่อาคาอินุนะมึงคิดว่ามึงเป็นพ่อกูเหรอมึงทำอย่างเงี้ยไม่ใช่พ่อมา มาดิ โอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคนสูสีสูสีนี่ขนาดน้องมันไม่ได้อัพหมัดนะครับมันอัพผลปีศาจนะครับขนาดไม่ได้อัพดาบมะเนี่ยถ้าอัพดาบนี่ผมแบบน่าจะน่องไปนานแล้วอะครับไม่โดนอีกแล้ว โอ้โหรอบสองเยสเค มามามึงมามึงมา มา โมจิกระแทกเรียบร้อยไหมเรียบร้อย เรียบร้อยแม่ เอ๊ะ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 มา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ วู้ฮู้ซุยโอเค สองศูนย์นะครับทำทำทำเออไหนเดี๋ยวรอน้องมันมาต่อของมันว่ะที่โคตรมันเลยว่ะโมจิเล่นทีไรแม่งสะดุ้งหัวใจได้แล้วยิ่งเวลาเจอผลที่ไม่เคยเจอนะรู้สึกว่าแบบ ท้าทายอ่ะโมเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไอ้น้องใจเย็นใจเย็นเอ็งเจ้าเลยเหรอเอ็งเจ้าเลยเหรอ เอาเอาเลยก็ได้มาเอาเลยก็ได้ไม่ได้กลัวอยู่แล้วมาเปิด พี วี พี ยังอะเปิด พี วี พี ยังเปิด พี วี พี ก่อนไหมเปิด P อ้าวเรียบร้อยมันเปิดแล้วนะครับเอาสิเอาสิเอาสิหมัดแจ๊บเรียบร้อย เก้าพันสองร้อย แรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วมามา โอ้โห โดนหลบยังไงก็ไม่พ้นจริงๆปะมาโมเพรสซิ่งคนไป ขอบคุณพระเจ้า ครอบครัวจงอยู่กับเราเสมอ <laughs> มามา ลูกชนะแล้วมามา กูแกล้งไปหมดละ กูแกล้งไปหมดทั้งตัวแล้ว อ้าวโอเค มันออกไปแล้วนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าโอเวอร์เกินไปขออภัยด้วยครับมันเป็น acting จริงๆ <laughs> อ่าโอเคนะครับผมก็อยากเล่นเกมให้ทุกคนออกมาสนุกนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครอยากมาแข่งเม้นมาสองช่องทางมีลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดเลยนะครับ